สวัสดีครับพบกับช่างบาสเช่นเคยนะครับ ก็ รีวิวนะครับเจ้า Sonic 150 cc นะครับอันนี้เป็น Sonic ตัวใหม่เครื่อง CBR เอกสารครบ ถือ 2 เล่มนะครับป้ายทะเบียนมีนะครับ คันนี้เก็บรายละเอียดให้ใหม่ทั้งคันนะครับ อันนี้เครื่องเซตใหม่เป็นลูก 66 มิลไม่ซักนะครับเครื่องฟิตใหม่สดๆนะครับ เก็บ ทำให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ใสๆนะครับ จบๆนะครับ อันนี้เบิกให้ใหม่ เกือบทั้งคันเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับชุดสีนะครับ สติกเกอร์เคลือบเงาแท้นะครับแล้วก็คอนโซลกลาง Kevlar นะครับแล้วก็ เรือนไมล์เบิกให้ใหม่นะครับเรือนไมล์ขายึดแล้วก็ สวิตช์นะครับเป็นสวิตช์แต่งสวิตช์นูโวนะครับถ้าจำไม่ผิดคล้ายๆ FZ อะไรวะ FZR นะครับไล่ให้ใช้งานได้ทุกๆระบบนะครับนี่นะครับเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องเดี๋ยวจะให้ชมนะครับสวิตช์กุญแจก็เบิกให้ใหม่นะครับน็อตทองไล่ให้เกือบทั้งคันนะครับ มีไม่กี่จุดครับที่ไม่ไล่ก็คือชุดสีนะครับเป็นน็อตแท้เบิกให้ใหม่นะครับเน้นความคงทนนะครับ อันนี้ทำเป็นดิสหลังนะครับล้อเป็นล้อคอมนะครับล้อคอมปีเก่านะครับรหัสนะครับ1301นะครับกลายเป็น rare item นะครับพอๆกับ BID นะครับหายาก แต่เรามีครับเราสรรหานะครับ ทำเป็นดิสหลังนะครับอันนี้ก็โช้คหลังเป็นคอมบิดนะครับ สวิงอาร์มยืด2นิ้ว ripper นะครับท่อก้อนอองเงินจุกโตเบิกให้ใหม่นะครับแล้วก็ จะโยงหนุ่ยเรซซิ่งโปรเจกต์นะครับเบิกใหม่นะครับแล้วก็เบรกใหม่ หน้าหลังยกเซตนะครับปั๊มหน้าเป็นปั๊มเมาส์แท้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าท้ายเบิกให้ใหม่นะครับพวกกรอบไฟเลี้ยวอะไรเบิกใหม่นะครับ ท้ายก็บางคนหลัง Kevlar ก็เบิกใหม่ ประมาณนี้นะครับชุดสีสวยรถ สวยมากครับสดอ่ะฟังเสียงเลย นี่ไล่คาบูเอนโปคาบูเอนโปแท้ศูนย์นะครับเบิกให้ใหม่นะครับไล่ให้เรียบร้อยนะครับ นุ่มหนูอากาศน้ำมันไล่ให้เรียบร้อยนะครับตามสเปคเครื่องยนต์นะครับ แบตก็เบิกให้ใหม่นะครับนี่นะครับระบบไฟเลี้ยวนะครับสวิตช์ ใช้งานได้ทุกๆระบบนะครับแต่ดังนะครับ อันนี้มีแต่ติดล้นมาให้นะครับก็เลยใส่ให้นะครับ ฟังเสียงกันเลยครับสวิตช์ก็เบิกให้ใหม่ ประกับดูบิโน่ เป็น ใสนะครับฝาใสก็เบิกให้ใหม่ ยังเงียบกริบนะครับ เดินเบานิ่มๆนะครับ ระบบไฟนะครับ ไฟพาร์ทมีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ระบบสวิตช์ไฟเปิดปิดไฟได้นะครับ นี่นะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟพาสนะครับ นะครับ นี่นะครับ ระบบไฟติดครบทุกๆระบบนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดอะไรติดครบหมดนะครับ นะครับ รอครับจบๆไม่ต้องไปทำอะไรครับ ของแต่งเยอะนะครับ ใช้เน้นแบบเน้นใช้งานได้จริงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวรถหล่อมาก เดี๋ยวให้ดูมุมไกลๆหน่อย นะครับ โอเค ลั่นมากหนวกหูเหมือนเดิม ปิดไฟได้ โอเคครับผม